ค่ะ วันนี้เรามา present โปรเจกต์ในรายวิชา ซี พี อี สี่ห้าหนึ่ง นะคะ โปรเจกต์ของเรานะคะมีชื่อว่า COLLAB TCG ค่ะ นี่คือโลโก้ของแอปพลิเคชันเรานะคะ
ในส่วนของ Persona นะครับ เราได้มีการเก็บ requirement จากผู้ที่อยู่ในตรงส่วนนั้นจริงๆ และนำเข้ามาวิเคราะห์นะครับผม
ซึ่ง Persona ของเราก็คือ เพศชายที่ทำงานกราฟิกดีไซน์นะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สถานะโสด อาศัยอยู่ในกรุงเทพ แล้วก็รายได้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ กิจกรรมที่เขาชอบทำนะคะ คือชอบเล่นเกมการ์ดเป็นงานอดิเรก แล้วก็ชื่นชอบการซื้อขายการ์ดผ่านช่องทางออนไลน์ ติดตามข้อมูลเกี่ยวกับการเล่นโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook YouTube แล้วก็เริ่มสะสมการ์ดจากการดูการ์ตูน เขาจะตื่นเต้นกับการได้การ์ดสวยๆ หรือว่าการ์ดหายากค่ะ มักจะเข้าร่วมการแข่งขันเกือบทุกรายการ แล้วก็ชอบการแข่งขันค่ะ สิ่งที่ Persona ต้องการนะคะ ก็คือการมองหาแพลตฟอร์มที่จะช่วยให้เขาสามารถเปรียบเทียบราคาการ์ด แล้วก็สามารถดีดการ์ดได้ในราคาที่ดีค่ะ หรือว่าเป็นการติดตามข่าวสาร แล้วก็อัปเดตรายการแข่งขันหรือกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเกมที่เล่น และดูผลการแข่งขันย้อนหลังได้ค่ะ ต่อกันที่ในส่วนของ Empathy Map นะคะ ในส่วนของ Think and Feel นะคะ ผู้ใช้คิดและรู้สึกว่าการหาการแข่งขันยาก หาสถานที่แข่งไม่เจอ การราคาแพง ขาดช่องทางหรือเครื่องมือที่ช่วยอัปเดตข้อมูลในการแข่งขันแบบเรียลไทม์ ติดตามข่าวสารยาก แล้วก็ไม่มีการแจ้งเตือนวันเวลาที่มีการแข่ง ทำให้อาจหลงลืมได้ค่ะ แล้วก็ต้องการระบบลงทะเบียนที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ต่อไป Hear สิ่งที่ได้ยินนะคะ คือเสียงการถกเถียงกันไม่แน่ใจว่าสถานที่จัดการแข่งขันอยู่ที่ไหน พูดคุยกันเรื่องผลคะแนน คนทักทายกัน ถามไถ่กันเดินทางมา ได้ยินคนบ่นว่าต่อคิวลงทะเบียนช้าค่ะ แล้วก็คนบ่นว่าการราคาแพงเกินจริง ส่วนของ See นะคะ สิ่งที่เห็นคือคนแย่งกันลงทะเบียน คนซื้อขายการ์ด คนที่กำลังแข่ง เห็นคนนั่งรอคิวการแข่งขัน คนเดินไปถามไถ่กัน คนเดินหลง ไม่มีป้ายบอกสถานที่จัดงาน คนเยอะแออัด ในส่วนของ Say and Do สิ่งที่พูดและทำนะคะ คือการอวดการ์ดกับเพื่อน เดินไปมารอคิวแข่ง เดินไปทักทายคนอื่น รอผลการแข่งขันของคู่แข่ง ตามหาตารางการแข่งขันของตัวเอง นั่งรอ ยืนรอลงทะเบียนค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของ Pain Gain ปัญหาและวิธีแก้นะคะ ส่วนของ Pain คือการหาการแข่งขันยาก ต้องการความน่าเชื่อถือในการซื้อขายการ์ด ไม่มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่ชัดเจน ต้องการระบบจัดการที่สะดวกมากขึ้น ราคาการ์ดไม่เป็นมาตรฐานที่ชัดเจน ส่วนของ Gain คือ มีการรวบรวมการแข่งขันที่กำลังจะจัดขึ้น มีการรีวิวผู้ซื้อให้ร้านค้า การตั้งราคาที่มีความโปร่งใส มีการแจ้งเตือนวันเวลาและสถานที่แข่งที่ชัดเจน การซื้อขายและการลงทะเบียนสะดวก การตั้งราคามีความโปร่งใส สามารถเปรียบเทียบราคากับร้านอื่นได้ ต่อไปเป็นส่วนของ User Interface นะคะ
มีการเก็บ requirement และออกแบบ ยู ไอ ตาม requirement ที่ได้รับนะครับผมและออกแบบไปหน้าต่างๆ ดังนี้เลยนะครับผม
ค่ะ ในส่วนของ User Interface นะคะ ประกอบไปด้วย หน้า Welcome หน้า Login หน้า Sign Up หน้า Home Page หน้า Profile หน้า Feed หน้า Chat หน้า Find Friend หน้า Notification หน้า Shop Page หน้า Product Detail หน้า Cart หรือตะกร้านะคะ แล้วก็หน้า Profile Shop หรือโปรไฟล์ร้านค้า Order Status หน้าจ่ายเงิน หน้า Order แล้วก็หน้า Order History แล้วก็มีหน้าปฏิทินและหน้าตั้งค่าค่ะ